การแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อธุรกิจการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ โดยเฉพาะปางช้างต่างๆ หลายแห่งต้องปิดกิจการ ส่วนบางแห่งก็ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด อย่างปางช้างแม่สาค่ะ พยายามนำมูลช้างมาเป็นปุ๋ยเพื่อเพิ่มมูลค่าค่ะ
เป็นประจำทุกวันที่พนักงานในปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ต้องคอยเก็บมูลช้างเพื่อรวบรวมไปใช้ในการทำปุ๋ยหมักเพื่อจำหน่ายสร้างรายได้ทดแทนหลังได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ไม่มีนักท่องเที่ยว ปัจจุบันปางช้างแม่สามีช้าง 80 เชือก มีมูลช้างวันละไม่ต่ำกว่า 5 ตัน โดยเสียค่าใช้จ่ายทั้งค่าอาหารและค่าดูแลช้างเดือนละกว่า 5 ล้านบาท จึงพยายามหารายได้เพื่อพยุงให้ปางช้างอยู่รอด โดยนำมูลของช้างมาเพิ่มมูลค่า โดยวิธีการนำมาทำปุ๋ยหมักจำหน่ายพร้อมประสานกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้และทำข้อตกลงความร่วมมือในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพจากมูลช้าง
มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ
การพัฒนาผลิตภัณฑ์ครบวงจร และการหาช่องทางการตลาดในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์
เรามีค่าใช้จ่ายในการที่เราจะต้องหาหญ้าเข้ามาเลี้ยงช้างของเราวันหนึ่งประมาณ 10-15 ตัน แล้วก็มีอาหารเสริม มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายค่ะ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมากค่อนข้างจะสูง เดือนหนึ่งเนี่ยเราจะต้องหาเงินได้ประมาณ 5 ล้านนะคะ ซึ่งตอนนี้เราหาไม่ได้จริงๆ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์บัญญัติมนเทียนอาจ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ระบุว่าได้ช่วยปางช้างในด้านวิชาการ ศึกษาวิจัยและพัฒนาสูตรปุ๋ย และต่อยอดเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพแห้งหรือโบกาชิ สูตรมูลช้างคุณภาพสูง เพื่อการเพาะปลูกทั้งในรูปของปุ๋ยสำเร็จรูป และแบบกระถางต้นไม้ ที่สามารถย่อยสลายได้เอง เพื่อให้คุณภาพของปุ๋ยมูลช้างเหมาะสมกับพืชแต่ละชนิด และเหมาะสมกับวิถีชีวิตของชุมชนเกษตรอินทรีย์และชุมชนเมืองทั้งนี้เพื่อช่วยเหลือให้ปางช้างสามารถอยู่ต่อไปได้
เพราะนั้น5ตันเนี่ยสามารถเอามาสร้างมูลค่าเพิ่มของการเปลี่ยนเป็นสินค้า แต่ไม่ใช่สินค้าธรรมดาใช่ไหมครับต้องเป็นสินค้าที่ premium grade โดยที่ทางนักวิจัยของแม่โจ้แพร่แม่โจ้เชียงใหม่เนี่ยทำไงที่เราจะวิจัยในการเพิ่ม คุณภาพของสินค้า ภายในระยะเวลาที่ไม่ต้องนานเกินไปนะครับภายใต้แบรนด์มาตรฐานที่ได้รับการรับรอง ตรงนี้จะทำให้ธุรกิจเขาอยู่รอดได้ แล้วก็พร้อมกับเป็นการอนุรักษ์สายพันธุ์ช้างไปในตัว
รองผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยและพัฒนาการเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ระบุว่า ผลจากการวิเคราะห์ปุ๋ยมูลช้างอินทรีย์ตามมาตรฐานของกรมวิชาการเกษตร พบว่ามีสารอาหารหลักและสารอาหารรองอยู่ในสัดส่วนที่สูง ส่วนความชื้นและสิ่งปลอมปนอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานปุ๋ยอินทรีย์ของกรมวิชาการเกษตร ทำให้มั่นใจว่าปุ๋ยมูลช้างมีความปลอดภัยในการทำการเกษตรอินทรีย์ ในอนาคตจะสามารถพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้นรวมทั้งพัฒนาลดระยะเวลาในการหมักให้น้อยลง ให้เหลือเพียง 2 เดือนจากเดิมที่ใช้ระยะเวลาในการหมักถึง 8 เดือน และสามารถผลิตปุ๋ยได้ครั้งละ 30 ตัน
เนื่องจากช้างก็กินพวกต้นไม้ใบหญ้าก็อาจจะมีการตกค้างนิดหน่อยนะฮะ ในต้นไม้ใบหญ้าแต่ว่าผลจากการวิเคราะห์ก็พบว่ามีความปลอดภัยถึงขั้นมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ครับผมครับ
ผลกระทบจากโควิด-19 ส่งผลทำให้กลุ่มผู้ประกอบการปางช้างในจังหวัดเชียงใหม่ต่างได้รับความเดือดร้อน แม้ขณะนี้จะกลับมาเปิดได้อีกครั้ง แต่กลุ่มลูกค้าหลักคือนักท่องเที่ยวต่างชาติ จึงยังคงเดือดร้อน หลายแห่งต้องปิดกิจการ ขณะที่ปางช้างต้องปรับเปลี่ยนวิธีการหันมาเลี้ยงช้างแบบธรรมชาติ โดยปลดโซ่ตรวน ยกเลิกการนั่งหลังช้างและแสดงช้างทุกชนิด นอกจากนั้นยังเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมฟรีอีกด้วย